สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นปีที่หลายท่านก็อาจจะกำลังพร้อมที่จะซื้อบ้านกันแล้ว ก็สวัสดีปีใหม่สำหรับทุกท่าน ไม่ว่าจะในเท็กซัส นอกเท็กซัส นอกอเมริกา ไม่ว่าทุกที่ในโลกเลยนะคะ ก็วันนี้สำหรับท่านที่สนใจเท็กซัส ที่จะเป็นบ้านหลังถัดไปของท่านเนี่ย ดิฉันก็มีราคาของแต่ละหัวเมืองมาฝากกันค่ะ ก็ก็จะตามสถิติของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ของทั้งปี
ข้อมูลสถิติมาจาก Texas Association of Realtors นะคะ เป็นข้อมูลของปีที่แล้ว ราคากลางของ แต่ละหัวเมืองใหญ่ของเท็กซัสนะคะ เริ่มที่ดัลลัสจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า เค หรือ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะ อันนี้คือเป็นราคาที่อย่างที่บอกเป็น ballpark ที่แต่ละท่านสามารถเก็บไว้ในใจว่า โอเค ถ้าซื้อบ้าน ระดับกลางๆที่ แถวเมืองเนี้ยควรจะมีเงินอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ออสตินเนี่ยก็ จะเป็นโซนที่แพงที่สุดนะคะ แต่ว่าราคาจริงๆ สี่ร้อยห้าสิบ เค หรือว่า สี่แสนห้าหมื่น เหรียญเนี่ย จริงๆลงมาจากปีที่แล้วถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือปีที่แล้วจะอยู่ที่ราวๆ ห้าแสน นะคะ ฮุสตันเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เค หรือว่า สามแสนสามหมื่น เหรียญนะคะ ซานอันโตนิโอ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญ แล้วก็เอลปาโซอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน เหรียญ ซึ่งเป็นโซนเดียวที่ราคาเพิ่มนะคะ นอกนั้นนี่คือราคาลงหมด
จากที่อาจจะเห็นจากตัวเลขไปนะคะ ก็คือราคาโดยรวมของแต่ละเมืองเนี่ยก็ลดลงค่ะ ถ้าเทียบกับเมื่อสองปีก่อนหน้านั้น ซึ่งก็คือเป็นช่วง pandemic ซึ่งทุกท่านก็คงจะพอทราบอยู่แล้วว่าสาเหตุก็มาจากอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นทำให้ผู้ซื้อบ้านหลายท่านเนี่ย เกิดอาการชะงักงัน หรือบางท่านอาจจะคิดว่าเออรอไปก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน คือแนวโน้มในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเท่าที่ทราบมาก็คืออัตราดอกเบี้ยมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวลง ใช้คำว่ามีแนวโน้มนะคะ ยังไงถ้าเกิดท่านสนใจที่จะย้ายมาเท็กซัสเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีในการที่จะช็อปบ้าน พวกบ้านใหม่เนี่ยก็มีโปรดีๆ ให้ช็อปให้ซื้อกันได้เยอะเลยนะคะ รวมถึงรายการพิเศษมีเงินแถมให้ตอนปิดอย่างเป็นต้นนะคะ ก็โทรมาคุยกันได้ค่ะ ที่เบอร์โทรที่ดิฉันจะให้ไว้นะคะก็คือ ห้าหนึ่งสอง เจ็ดสามศูนย์ หนึ่งสี่สามศูนย์ ก็ถ้าเป็นไปได้รบกวน ส่งข้อความมาก่อน เพราะว่าช่วงนี้ดิฉันได้ เขาเรียกว่า spam call ค่อนข้างเยอะมาก อย่างน้อยเท็กซ์มาก่อนเพื่อจะได้ทราบว่าเป็นคนนะคะ ก็เราจะติดต่อกลับอย่างเร็วที่สุดค่ะ หรือจะคอมเมนต์ที่วิดีโอนี้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง หรือส่งข้อความทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวยังไงไว้คุยกันค่ะ มีปัญหาอะไรก็โทรมาถามได้ตลอด สวัสดีค่ะ